รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เดอพรีมาเอ็นเตอร์ไพรส์ ยุพยงเภสัช และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ร่วมตะลุยนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ คุณกำลังเดินทางกับผมโอม hariharasutra The Lost Empire สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ผมมาอยู่ในราชอาณาจักรกัมพูชาครับ ณ ชัยปุระนครตอนเหนือของพระนครธม อาณาจักรมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ดของโลก สัปดาห์ก่อนผมมาถึงจุดกำเนิดไฟอัคนีแห่งการคุ้มครองของพระโพธิสัตว์ครับ สัปดาห์นี้ผมจะออกตามหาสมบัติวิเศษของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เชื่อกันว่าซ่อนอยู่ในนครแห่งนี้ ชัยปุระนครตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า สามร้อยห้าสิบ ไร่ ทางตอนเหนือของเมืองพระนครธม เมืองหลวงแห่งจักรวรรดิขอมโบราณ ประกอบด้วยปราสาทศาสนสถานขนาดใหญ่ เทวาลัยหลวง พระราชสุสาน และยังมีสถานที่บำเพ็ญพระราชกุศล อีกทั้งอโรคยาปราสาท ปราสาทที่พักนักเดินทาง รวมถึงมหาวิทยาลัย อีกทั้งวิหาร และปราสาทน้อยใหญ่มากมาย แสดงถึงอำนาจและบารมีอันยิ่งใหญ่ของเทวกษัตริย์นามว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ชัยปุระแปลได้ว่านครแห่งชัยชนะครับ พงศาวดารกล่าวว่านครแห่งนี้สถาปนาสร้างขึ้นบนสมรภูมิเลือดของเทวกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีสมบัติคู่กายล้ำค่าเป็นอาวุธของเทพเจ้าครับ ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อาณาจักรจาม คู่ปรับสำคัญของอาณาจักรขอม ได้ยกทัพเข้าโจมตี เผายึดปล้นสะดม และฆ่าฟันประชาชน ภายหลังเจ้าชายวรมันได้กู้แผ่นดินขึ้นมาใหม่ โดยนำทัพเข้าสู้ จนสังหารกษัตริย์ชาวจามคู่ปรับของพระองค์ได้สำเร็จตำนานกล่าวว่าพระองค์ทรงใช้อาวุธวิเศษที่ได้จากเทพเจ้าใช้กำราบอริราชศัตรูและทรงดื่มน้ำอมฤตสายน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์เรื่องราวอัศจรรย์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในนครที่สถาปนาขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองถึงชัยชนะแห่งนี้ครับ ผมตัดสินใจตั้งต้นสำรวจตั้งแต่จุดเข้าเมืองชัยปุระนครครับที่นี่มีสะพานนาคราชที่น่าสนใจ เพราะเป็นเรื่องราวกำเนิดน้ำอมฤตครับศึกระหว่างเทพพยดาและอสูรร้ายในตอนกวนเกษียณสมุทร สิ่งแรกที่จะได้เห็นคือถนนทอดยาวที่ขนาบด้วยเสานางเรียงซึ่งต่างจากที่อื่นครับเพราะที่ฐานเสาเหล่านี้สลักเป็นภาพสิงห์แบกหากสังเกตให้ดีจะพบเสานางเรียงหนึ่งต้นที่มีภาพสลักพระพุทธเจ้าอยู่ที่ยอดเพียงหนึ่งเดียว ที่สุดทางที่ทอดยาวจากโลกมนุษย์ไปสู่สวงสวรรค์ ราวสะพานแกะสลักเป็นรูปเทวดา และอสูรกำลังฉุดนาคเพื่อกวนเกษียณสมุทรทำน้ำอมฤตถือเป็นเบาะแสสำคัญว่าภายในนครแห่งนี้นั้นน่าจะเป็นที่เก็บซ่อนรักษาน้ำอมฤตผมเดินชมเทวดาและอสูรขนาดใหญ่กำลังฉุดนาคราชแผ่พังพานเจ็ดเสียนเพื่อกวนเกษียณสมุทรเป็นที่น่าเสียดายครับที่เศียรเทวดาและอสูรส่วนใหญ่ถูกตัดหายไปแต่ผมสะดุดตาที่เทวดาองค์หนึ่งสังเกตใกล้ๆถึงรู้ว่าเป็นพระพรหมกำลังมาช่วยฉุดพญานาคนั่นเอง ที่ปลายสะพานคือโคปุระแห่งชัยยะนครครับที่นี่มีงานแกะสลักหินที่วิจิตรงดงามถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของประตูเมืองโบราณแห่งนี้ครับ ซุ้มโคปุระหรือประตูเมืองชัยยะปุระนครสร้างเป็นปรางสามหลังมีหน้าบันที่ยังหลงเหลือลวดลายแกะสลักที่งดงาม จุดเด่นของประตูเมืองแห่งนี้อยู่ที่ประติมากรรมครุฑขนาดใหญ่ยักษ์พาหนะของพระนารายณ์กำลังเหยียบนาคขนาบอยู่สองข้างประตูเมืองครับดูประหนึ่งเป็นผู้อารักษ์พิทักษ์เมืองแห่งนี้ ที่ประตูเมืองยังปรากฏศิลาทับหลังศิลปะบายนแบบราชสำนักพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเป็นภาพพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทั้งสองแต่รูปพระพุทธเจ้าถูกกระเทาะออกไปในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่แปดที่หันกลับมานับถือพระศิวะแทนพระพุทธศาสนา ทางเดินที่ทอดยาวนำผมผ่านวหนิคฤหะหรือปราสาทที่พักแรมหรูหราระดับห้าดาวของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดครับและเบื้องหน้านั้นก็คือปราสาทพระพราหรือโคปุระที่จะผ่านเข้าสู่ชั้นในครับ ก็จะพบกับวหนิคฤหะหรือปราสาทที่พักแรมจากสภาพที่ปรากฏถือว่างดงามและสมบูรณ์ที่สุดครับที่สำคัญคืองานแกะสลักที่งดงามและวิจิตรไม่ว่าจะเป็นนางอัปสราที่ผนัง หน้าบันและทับหลังเทพพนมยอดบัวที่ยังคงสมบูรณ์แบบสมแล้วที่เป็นโรงแรมหรูหราระดับห้าดาวของโลกโบราณแต่ความงดงามยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะที่รอคอยอยู่เบื้องหน้าคือหมู่อาคารพระพราทางเข้าหรือโคปุระสู่ชั้นในแม้ยอดปรางจะหักพังแต่ที่ผนังพระพรายังปรากฏภาพอัปสรา และนายทวารยืนกุมกระบองที่งดงามตามแบบราชสำนักของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่พระพราด้านหนึ่งจะเห็นต้นสปงขนาดใหญ่ขึ้นคล่อมหลังคาถือเป็นจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวนิยมกันของที่นี่บริเวณผนังเหนือหน้าต่างจะเห็นร่องรอยซุ้มสลักภาพพระพุทธเจ้าประทับเรียงเป็นแถวแต่ถูกกระเทาะหายไปในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่แปด หน้าประตูพับพราโคปุระชั้นในผมก็ต้องตกตะลึงกับนายทวารขนาดใหญ่ยักษ์สองตนครับที่ยืนเฝ้าสองข้างก่อนผ่านเข้าสู่วิมานเทพเจ้า ก่อนก้าวเข้าสู่โคปุระชั้นในณสองข้างก็ปรากฏเทวรูปนายทวารขนาดใหญ่มหึมาถึงสามเท่าตัวคนครับแต่เป็นที่น่าเสียดายที่ปัจจุบันเศียรทั้งสองได้สูญหายไป แต่ผมก็ได้ค้นหาข้อมูลภาพเศียรที่สง่างามในอดีตมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ ช่วงหน้าค้นหาพระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์อาวุธเทพเจ้าในตำนานณปราสาทใจกลางนคร และค้นหาปริศนาลายแทงขุมทรัพย์วิเศษสู่สายน้ำอมฤตน้ำพุแห่งชีวิตของพระเจ้าชัยวรมันครับ
The Lost Empire ช่วงที่สองสนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย คิวเฮิร์บ โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว กลับเข้าสู่การค้นหาพระขรรค์คู่ชีวิตอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้ากลางชัยปุระนครครับ วิหารร่ายรำแห่งอัปสราคือสถานที่แห่งแรกครับเมื่อเราก้าวพ้นพระพราเข้าสู่เขตวิมานศักดิ์สิทธิ์ชั้นใน อาคารเสาสี่เหลี่ยมแบบบายนเสาทุกด้านแกะสลักรูปนางอัปสราอยู่ในท่าร่ายรำจำนวนมากราวกับเหล่านางฟ้ากำลังฟ้อนรำต้อนรับผู้มาเยือนครับ จึงเรียกที่นี่ว่าวิหารร่ายรำเหนือเหล่าอัปสราแกะสลักเป็นภาพพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ประทับในซุ้มเรือนแก้วแต่ถูกกระเทาะออกไปในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่แปดที่ต้องการเปลี่ยนจากวัดพุทธมาเป็นเทวาลัยของพระศิวะ เยื้องจากวิหารร่ายรำมาเพียงเล็กน้อยพบสถาปัตยกรรมเสากลมแบบโรมันที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในจักรวรรดิขอมโบราณครับตัวอาคารโดดเด่นเพราะมีลักษณะสองชั้นที่หน้าบันยังปรากฏร่องรอยภาพแกะสลักที่งดงามสันนิษฐานได้ว่าอาคารนี้น่าจะใช้เป็นที่เก็บรักษาสมบัติชิ้นสำคัญประจำเมืองแต่เป็นที่น่าเสียดายที่ปัจจุบันไม่หลงเหลือร่องรอยสมบัตินั้นรวมถึงแท่นบูชาและคูหาลับใดๆ เบื้องหน้าของผมคือมหาปราสาทหลังใหญ่ครับศูนย์กลางของชัยปุระนครที่นี่เรียกว่าปราสาทชัยศรีหรือปราสาทแห่งชัยชนะ แต่ที่น่าตื่นเต้นครับเพราะที่นี่มีอีกชื่อว่าปราสาทพระขรรค์เชื่อว่าพระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์ดาบวิเศษอาวุธเทพเจ้าในตำนานเก็บรักษาซ่อนอยู่ที่นี่ครับ ภาพเบื้องหน้าคือปราสาทประธานขนาดใหญ่ที่ล้อมด้วยปราสาทน้อยบริวารมากมายดูคล้ายจำลองคติจักรวาลที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เขาพระสุเมนผังปราสาทชัยศรีหรือปราสาทพระขรรค์ประกอบด้วยปราสาทประธานที่อยู่ท่ามกลางปราสาทน้อยบริวารและวิหารน้อยใหญ่ตามคติพุทธมณฑลจักรวาลของนิกายวัชรตันตระล้อมด้วยระเบียงคดมีโคปุระและทางเดินเชื่อมออกไปสู่วิหารศักดิ์สิทธิ์ของท้าวมหาราชผู้ปกปักประจำทิศทั้งสี่ดูเป็นสถาปัตยกรรมที่ใหญ่โตโอ่อ่าและลึกลับซับซ้อนในเวลาเดียวกัน งานแกะสลักหินอันวิจิตรงดงามตามแบบราชสำนักของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดปรากฏอยู่ทั่วพระปรางและวิมานน้อยใหญ่ของเหล่าเทพเจ้าครับ ผมเดินสำรวจรอบระเบียงคดพบงานแกะสลักที่วิจิตรงดงามตามแบบราชสำนักของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดปรากฏอยู่ทั่วครับโดยที่ปราสาทบริวารแต่ละหลังล้วนสลักด้วยลวดลายที่วิจิตรอ่อนช้อยแสดงถึงฝีมือของช่างแกะสลักทั้งภาพฤาษีนั่งในท่าโยคาสนะที่เป็นแถวเรียงราย ภาพอัปสราขนาดเท่าตัวคนจำนวนมากมาย ภาพพระพุทธเจ้าในซุ้มเรือนแก้วเรียงเป็นแถวตามคติพุทธฝ่ายวัชรยาน นอกจากนี้ยังปรากฏภาพสลักทับหลังและหน้าบันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เช่นพระราม พระลักษณ์ ทับหลังพระกฤษณะ ปางโควันธนะ ยกภูเขาเป็นร่มกั้นฝนที่พระอินทร์ส่งมาลงโทษคนเลี้ยงวัวที่เลิกบูชานับถือพระองค์ พระกฤษณะปราบนาคกาลิยะ ภาพพระนารายณ์ทรงครุฑ ภาพเหล่านางอัปสรายืนเรียงกัน ภาพเทพนม ภาพพญาสุบรรณเหนือหน้าการ ภาพพระนางปรัชญาปรมิตา มหาเทวีแห่งปัญญา ภาพพระศิวะนาฏราช หรือการร่ายรำของพระศิวะเพื่อสร้างสรรค์และทำลายโลก ภาพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ทับหลังเหล่านี้กระจายอยู่ตามซุ้มและตามทางเชื่อมฉนวนต่างๆภายในปราสาทครับ ปราสาทพระขรรค์ใหญ่โตและลึกลับซับซ้อนครับ สมกับเป็นที่ซ่อนเก็บรักษาสมบัติชิ้นสำคัญของเทพเจ้า และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะไปตะลุยยังใจกลางปราสาทครับ ณ ห้องคับคฤหะ หัวใจสำคัญแห่งชัยปุระนคร ด้วยจำนวนห้องและทางเดินมากมาย ดูลึกลับซับซ้อน ประหนึ่งเดินอยู่ในเขาวงกต ผมสำรวจตามเส้นทางต่างๆ พบศิวลึงบนฐานโยนี สัญลักษณ์แห่งพระศิวะ และพระนางปารวตี นอกจากนี้ยังมีฐานโยนีที่ปราศจากรูปเคารพ หรือศิวลึง ตั้งกระจัดกระจายตามรายทางที่เดินผ่านมา นอกจากนี้ยังมีทับหลัง และหน้าบันแกะสลักภาพเรื่องราวที่น่าสนใจ อาทิมหากาพย์รามเกียรติ์ พระรามพานางสีดากลับกรุงลังกา ทับหลังรูปเกียรติมุขหรือหน้าการ อสูรผู้กลืนกินวิญญาณบาปและกาลเวลา รูปพระอวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีคุ้มครองผู้บูชา และยังมีภาพปริศนาอีกมากมาย ผมยิ่งตื่นเต้นครับเมื่อเข้าใกล้ศูนย์กลางปราสาทพระขรรค์สถานที่ตั้งสำคัญของห้องลับคับคฤหะ ห้องคับคฤหะคือห้องที่ตั้งอยู่ใต้ปรางประธานของปราสาทองค์กลาง เป็นหัวใจของปราสาท ศูนย์กลางมณฑลจักรวาลของเทพเจ้า และของพุทธมณฑล เชื่อว่าพลังงานทั่วสากลจักรวาลจะไหลผ่านยอดปรางประธานปราสาทเข้าสู่ห้องคับคฤหะ เชื่อว่ารูปเคารพจะศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเมื่ออยู่ในห้องนี้ครับ ผมเดินผ่านประตูทวารมากมาย เข้าสู่กลางห้องคับคฤหะ ภายในห้องประดับทับหลัง ลายก้านขดกระหนกอย่างบรรจง ณ จุดศูนย์กลางห้อง ผมพบสถูปเจดีย์ทรงลังกา มีรูปเคารพพระโพธิสัตว์หนึ่งองค์ สลักชื่อว่าพระโพธิสัตว์ศรีชัยวรเมศวร มีเรื่องเล่าสืบกันมาว่าในเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สองพระราชบิดาผู้เป็นที่รักของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ดและรูปเคารพพระโพธิสัตว์ที่อยู่เบื้องหน้าเจดีย์นั้นคือเทวรูปพระราชบิดาที่พระองค์ทรงยกย่องขึ้นเป็นประหนึ่งพระโพธิสัตว์นั่นเอง ผมไม่พบร่องรอยของพระขรรค์คู่ชีวิตของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเลยครับดาบวิเศษของเทพเจ้าสูญหายไปไหนแม้จะพยายามค้นหาตามคูหาลับก็ไม่ปรากฏแต่อย่างใดครับ เมื่อใกล้จะหมดหวังเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลแนะนำว่าเมื่อแรกบูรณะปราสาทพระขรรค์มีการขุดค้นพบสิ่งสำคัญของปราสาทหลังนี้ที่เป็นเสมือนหอจดหมายเหตุแห่งยุคบรรพกาลณที่นั่นผมอาจจะค้นพบเบาะแสร่องรอยสำคัญที่จะใช้ตามหาพระขรรค์วิเศษในตำนาน สัปดาห์หน้าค้นหาสถานที่ตั้งวิหารแห่งตะวันตกครับสถานที่ค้นพบศิลาศักดิ์สิทธิ์หอจดหมายเหตุแห่งบรรพกาลศิลานี้ไม่ธรรมดาครับเพราะปรากฏปริศนาลายแทงสู่ขุมทรัพย์วิเศษสมบัติของเทพเจ้าในตำนานจะสนุกแค่ไหนไม่ควรพลาดครับ
The Lost Empire ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ First Drug พบมุมมองสวยใหม่ในวัดที่คุณต้องแปลกใจรออยู่แล้วครับกับ Lost Temple วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืมสัปดาห์นี้ขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมโบราณสถานที่วัดแห่งนี้กันวัดใหญ่ท่าเสา วัดใหญ่ท่าเสาตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาแม้จะไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเมื่อไรโดยใครแต่ก็มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญอยู่คู่กับวัดมาอย่างยาวนานครับ คุณผู้ชมครับในอดีตท่านพ่อของพระยาพิชัยดาบหักหรือนายทองดีฟันขาวได้มาศึกษาเล่าเรียนมวยและเป็นศิษย์ก้นกุฏิที่วัดใหญ่ท่าเสาครับ ศาลาการเปรียญหลังเก่าที่ยังคงอนุรักษ์รักษาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มมีมาอาจมีความทรุดโทรมที่เกิดจากกาลเวลาครับผมรู้สึกได้ถึงประวัติศาสตร์ที่วิ่งแล่นอยู่ในสถานที่แห่งนี้อีกทั้งความเก่าแก่ของหอไตรที่เมื่อเห็นแล้วยิ่งรู้สึกศรัทธาและอยากให้คุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยวและร่วมกันอนุรักษ์กันครับ
ขอเชิญชวนญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้มาเที่ยวในวัดใหญ่ท่าเสา มีพิพิธภัณฑ์สมัยอยุธยา หอไตร แล้วก็ศาลาการเปลี่ยน ของวัดใหญ่ท่าเสา
นอกจากประวัติศาสตร์และความงดงามของพระอุโบสถที่อยู่คู่กับวัดแห่งนี้มาอย่างยาวนาน ที่นี่ยังมีพระพุทธรูปโบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าสามารถบันดาลให้คุณผู้ชมสมหวังในพรที่ขอได้ทุกประการครับ หากมีโอกาสมาเที่ยวเมืองอุตรดิตถ์ก็ขอเชิญชวนให้แวะมาท่องเที่ยวและมาขอพรกันนะครับ Herb for Health นำสาระเพื่อสุขภาพดีๆมานำเสนอแล้วครับ
แดดก็มาร้อนก็ร้อน พี่คิตตี้นะพี่คิตตี้ อะไรของพี่คิตตี้เนี่ย อุตส่าห์มาเที่ยวถึงเชียงใหม่กะว่าจะได้มาแบบบรรยากาศดีๆสบายๆดูซิให้น้องหามายาลาบ คอยดูนะ ถ้ากลับไปนะ แล้วมายาลาบเนี่ยนะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่นะ เห็นดีกัน เฮ้ย แล้วจริงๆแล้วไอ้มายาลาบเนี่ยเขาก็ตัดทิ้งกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะแล้วจะไปถามใครดีแล้วว่ามันมีประโยชน์จริงหรือเปล่า นะมายะ คุณโอมบอกว่ามายาลาบช่วยได้ หามาเถอะ คุณโอมบอกว่ามายาลาบช่วยได้ ช่วยเรื่องอะไรได้คะคุณโอม ตอบแปนให้เข้าใจหน่อยเถอะค่ะ ไม่งั้นแปนก็ต้องราบเรียบไปหามายาลาบต่อนะคะ
อะอะอย่าเพิ่งตัดไมยราบทิ้งกันนะครับ ทราบไหมครับว่าไมยราบมีสรรพคุณทางยาที่มากมายมหาศาลจนไม่น่ามองข้ามทีเดียวครับ หลายท่านคิดว่าไมยราบเป็นเพียงวัชพืชทั่วไปครับ แต่ทราบไหมครับว่าตำราแพทย์แผนไทยยกย่องให้ไมยราบเป็นถึงสุดยอดสมุนไพรทีเดียวครับ ส่วนของใบไมยราบถือเป็นสุดยอดสมุนไพรครับ เพราะสามารถใช้รักษาอาการเริม งูสวัดและโรคผิวหนังผุพองได้ดีทีเดียว รากไมยราบสามารถแก้ไข้ทับฤดู ลดอาการคออักเสบเรื้อรัง และยังช่วยแก้ริดสีดวงทวารได้ด้วยครับ ครั้งหน้าหากคิดจะตัดหญ้าหรือฆ่าวัชพืชอะอะอย่าลืมมองหาไมยราบนะครับ เพราะคุณอาจจะได้ยาสมุนไพรที่ดีไว้ใช้ฟรีๆเลยทีเดียว สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ลองกานอยจับแจกโชคครั้งที่ ห้า ครับ กับแคมเปญแจกรถยนต์นิสสันมาร์ชรวม เก้า คัน ทองคำรวม เก้าร้อย เส้น แจกติดต่อกันตลอด เก้า เดือน นี่เป็นการแจกโชคเดือนที่ ห้า แล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดรอุศนีวินิตเขตคำนวณ และคุณณภาพรขัตติยะ ผู้สื่อข่าวจากหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์มาร่วมเป็นสักขีพยานครับ และนี่คือผู้โชคดีได้รับรถยนต์นิสสันมาร์ชคันที่ ห้า ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านจากลองกานอยจับแจกโชคครับลุ้นเป็นเจ้าของรถยนต์นิสสันมาร์ชและทองคำจากลองกานอยจับแจกโชค เดือนหน้าผู้โชคดีอาจเป็นคุณครับ รีบซื้อและรีบส่งคูปองมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ สวัสดีครับ มาค้นหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด กับผมได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับ ผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก จะได้รับพระคเนศสำริดหน้าทองคำหนึ่งเดียวจากทิเบตนะครับ รวมถึงผู้โชคดีท่านอื่น จะได้รับของขวัญที่ระลึกจากรายการครับ ง่ายๆครับกับคำถามที่ว่าชัยปุระแปลว่าอะไรครับ หนึ่ง นครแห่งชัยชนะ หรือ สอง นครแห่งความตายครับ คุณผู้ชมที่ทราบคำตอบแล้ว รีบเขียนส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้นะครับ รวมถึงท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ เขียนมาสอบถาม Herb for Health กันได้ครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ขอขอบคุณครีมลองกานอย สวัสดีครับ